สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับเนยและเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการมีสุข ห้า นะคะ ที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับแยกพนัสนิคม และถนนบายพาสนะคะ ส่วนบริเวณโดยรอบเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัสแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครค่ะ รวมไปถึงวิทยาลัยพละศึกษาชลบุรีอีกด้วยส่วนด้านในโครงการเนี่ยก็มีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มีการผ่านเข้าออกนะคะ ด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะยังมีทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ มีสนามกีฬาไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้งาน แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายอีกด้วยนะคะ ถนนโครงการเนี่ยก็กว้างขวางค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเก้าสิบเจ็ด ค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดสี่ ตารางวา มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ด้านหน้าจอดรถได้ประมาณ สอง คันนะคะ ส่วนด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวาง คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ โต๊ะรับแขก ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆนะคะ เดินลึกเข้ามาโซนทางด้านในค่ะ สามารถจัดทำวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลย และสำหรับด้านล่างค่ะ ก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้อง ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังค่ะเรามีการต่อเติมโซนครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปูพื้นค่ะทำหลังคา แล้วก็ built-in โซนครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับจัดเตรียมอาหารนะคะทำกับข้าว แล้วก็มีซิงค์ล้างจานค่ะ พร้อมตู้เก็บของไว้ให้ด้วย ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ เปิดออกไปด้านหลังตัวบ้านค่ะคุณผู้ชม โอ้โห พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใครเนี่ยที่ชอบทำสวนค่ะ ปลูกต้นไม้ต่างๆ ก็มีพื้นที่เหลือแบบสบายๆ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะจัดทำค่ะ ต่อเติมเป็นห้องนะคะ ก็สามารถจัดทำเป็นห้องได้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ ชมบริเวณชั้นหนึ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาขึ้นไปชมชั้นสองกันบ้างค่ะ ตามมาเลย สำหรับห้องแรกที่พามาชมนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนหลักค่ะ หรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนอนนี้เนี่ยมีการติดมุ้งลวดและเหล็กดัดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะมีขนาดที่กว้างขวาง สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาด หก ฟุตค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ชั้นวางของ หรือว่าจะเพิ่มเติมชั้นวางทีวีนะคะ ก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลย และสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็จะมีประตูบานเลื่อนนะคะ ที่สามารถเดินออกไปเนี่ยสู่ระเบียงหน้าบ้านได้ แล้วก็ความพิเศษของห้องนี้ค่ะ คือมีห้องน้ำอยู่ในตัวอีกด้วยค่ะ และสำหรับอีกสองห้องค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีหน้าต่างติดเหล็กดัดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถจัดทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ อาทิเช่น ห้องแต่งตัว ห้องทำงาน หรือว่าห้องพระค่ะ สำหรับห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่บริเวณชั้นสองค่ะ กลางตัวบ้านเลย ให้สมาชิกทุกท่านสามารถใช้งานได้ร่วมกัน มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านมีสุข ห้า เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้าม Robinson ไลฟ์สไตล์ชลบุรี ขับตรงไป สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสิริลักษณ์ ขับตามทางต่อไปอีก แปดร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook เจ Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ